Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้
โอ้
สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร
เรีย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 ครับ
สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอไม่รักมัน
นี่ เราเราก็จะมาเล่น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 
Let me show you something before you สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้
เหี้ย
สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร
จะทำยังไงเพื่อเป็นเกย์ครับ
สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอนั้นรักมัน
เพื่อนจะเล่น
Let me show you something
นั่น ไง ไอ้ส่วนคนเรื่องเกย์จริงๆเพื่อนกู
before you go เต็งคิดมาตลอด ไม่ร้องนะมากอด เออใช่ฉันมาทีหลังแต่ไม่ได้อยากรู้ใครมาก่อน
เออถ้าเป็นสลิดคิวไอ้เหี้ยคลิปกลางไม่เหลืออะไรหมด
เขามันจะตลอด พวกเนี้ยแม่งตาบอด
เอาเลย
คนสวยเธอนอนไม่หลับงั้นให้เพลงฉันนั้นช่วยกล่อมมีแค่ร้อนในตอนนี้ไม่ต้องกลัวใครมาเซาซีเธอไม่ต้อง
ที่ว้าวได้ เหี้ย โอ้ยแค่แบบเดียว
แค่บนแม่งเป็นเมดแม่งไม่เคลียร์คลิปกลาง
แค่พวกขี้เมาปล่อยให้มันเหงาไปดี
ไม่เป็นคนอย่างนี้ วะ
I but never try to be คุณรู้ที่ฉันทำได้ฉันขายทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่ชีวิต
ใช่
สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้ สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอนั้นรักมัน
โอ้
Let me show you something before you สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้
ตอนแม่งนาทีครึ่งแล้วมึงยังฟาร์มไม่เสร็จกูแย่งบัฟมึงแน่
สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร
มึงตีบัฟกูไอ้เหี้ย
สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอนั้นรักมัน Let me show you something before you go ไม่สนแล้วคนอื่นชวนเธอ mix แล้วก็ดื่ม แล้วค่อยเจอกันตอนตื่น alright Yeah can I be your man Give me a chance กระเป๋าแพ
แม่
งๆเธอชอบไหม
มันค่าขนาดคิวเนี่ย
ปีศาจในหัวมันอยู่ตลอด ชอบจนแฟนคนอื่นไม่ใช่เพราะใจฉันมันกระจอกแต่เห็นเธอเหงาต้องการคำตอบ
ไม่ไม่ได้ดิวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนตามเมจกูตายเลย ต่อยต่อยบน บนบน บน
เธอแค่ต้องการจะลืมถ้างั้นเธอช่วยไปบอกเขา
ไปเปิดดิว
คืนนี้ขอยืมเธอสมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้
มันลืมอ่านชื่อกูไอ้ดิว มันเห็นชื่อกูนี่มันหนีแล้ว
สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอไม่รักมัน Let me show you something
นั้น ไง มันไม่ให้เครดิต เพื่อนมันเลย นั้นไง
before you สมมติว่าเธอนั้นเหงาเพียงแค่กุมมือฉันไว้
นั้นไง
สมมติว่าเธอไม่เก่ามันก็คงไม่เป็นไร สมมติว่าเราได้รักกันสมมติว่าเธอไม่รักมัน Let me show you something
เฮ้ยต้องต้องพูดแบบมันไม่ให้เครดิตผัวมันเลยต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้บนน้อยใจ
before you go Everybody know me I'm a queen of โฟร์ ดี มันก็รู้กูทำเพลงมันก็ทำ โอ ที If you wanna X me มีอะไรก็โชว์สิถ้าจะกลายเป็นคนดีไม่ต้องเอามาโชว์กูนะ
ไม่ใช่มันเก็บไปลงท้ายแล้ว ชิบหายแล้ว
feeling go cool let the truth be told you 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 just give me that ไม่ว่าลำบากจะไหนให้จำเอาไว้สักวันสัก
มามา เราเราตกลงกันก่อน กูชอบผู้หญิงอ่า พวกมึงอ่ะ
I'll be there
กูลูกเท่านั้นนะ
ดูดิดิวดิวอย่าพึ่งดูดิวดิ
โอ้ ไอ้ดิวมึงปีนเหรอไอ้ดิว มึงดูซิวก่อนซิวปิงเปล่าวะกูสงสัยแค่นี้แหละซิวอะ ประเด็นสำคัญเลยซิวอะ แม่ง เหมือนของมันเต็มแล้วมันเบรขนาดเนี้ย เหมือนป้อมเราไม่เหลือสักป้อมอะไอ้เหี้ย
กลัวจะรำคาญเวลาที่ฉันนั้นจะโทรหา
อ๋อ เมียจ๋าเมียตายเหรอเมีย
รบกวนเวลาของเธอหรือเปล่า
เกินเกินเกิน
มึงก็จะปะทุกเนี่ยทุกท่าน
ที่ชอบใจน้อยอ่อนให้เธอง้ออาจเพราะว่าฉันเหงา
คนโลหมดเลยเนี่ย
โลอะไรโลโซอ่ะ
ก็โลกของฉันนั้นมีแต่เธอ
มันก็ก็เลยมาร้องเพลงบอกแก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ
นั่นไงไม่มีใครตอบกูสักคน นะ
อย่าหายกันไปแบบนี้
ไอ้เหี้ยเมียทั้งสองคนนี่แม่ง
ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า
อันนั้นเหรอนั่นไงซิลเหมือนมึงยิงกูเข้ามึง นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้เมียจ๋าโอ้โหเมียรัก
ช่วยบอกก่อนฉันน้อยใจ
อืมทำดีมากเลยเมีย
อย่าปล่อยใจน้อยคนที่เขานั้นเฝ้า
เดี๋ยวคืนเนี้ยไอ้มอนมันจะไปนอนคิดนอนฝันเอ้ยไอ้ยูมันน่าจะปิ๊งกูแน่จริงๆไง
คอยรู้ตัวดีว่า
ก็จะ
แต่วันนี้
รบกวนเธอมากไป
เล่นเกม
แต่หากได้ยิน
เฮ้ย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 
ขอร้องช่วยตอบกลับ
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ได้โอ้โหสวยสวยสวยดิวได้ได้นะได้นะโอ้โห
มา
เพื่อน โอ้โห กูสงสัยว่าทำไมทีมนั้นมันอ่อนจังวะรอบ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆทีมนั้นระดับ pro player ได้
ดึกดื่นคืนนี้อากาศหนาวหนาวเธอคิดเหมือนกันไหม
แต่เราโกรธกันไง
ทีมนั่นอ่ะ
หัวใจเรายังตรงกันหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูไปว่ามาจากไหนกูยังงงเลยเนี่ยตอนนี้ เนี่ยบักแดงว่าบูเนี่ยไม่ยอมหมดทันที
ก็ อาจงอแงและไม่น่ารักเหมือนคนอื่นใคร
ตอนที่มึงกับไอ้มอนจุ๊บกันนะนะ
เขา งั้นเธอก็แค่แค่เราก็พอ
กูเข้าใจเพื่อนไม่ ไม่ต้อง เอาดิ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 เออนั่นแหละตายตายเข้าเทลดิเข้าเทลดิเข้าเทลดิเทลฟรีเทลฟรี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ
โอ้โหเพื่อน อ่านะขอใส่สกิลกับแผลหาตันหาตันหาตันตันร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อฮะมอน
อย่าหายกันไปแบบนี้
ไปยก
ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า
เฮียมอนแม่งอะไรวะน่ะ อันติมึงก็มีอ่ะ เมียจ๋าเมียไม่อันติมาไอ้เฮีย
ช่วยบอกก่อนฉันน้อย
นั่นไง ตายแล้ว เมียกู
ใจ
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าปล่อยใจ
ติออกชิบหาย
น้อยคนที่เขานั้นเฝ้าคอยรู้ตัวดีว่า รบกวนเธอมากไป แต่หากได้ยิน
ไม่ไม่เอาเอาแพ้มานะเอาแพ้มานะเมียกูเมียกูขอขอขอคนนี้ขอ ไอ้มนมันเล่นไม่ค่อยออกนะเหมือนมันเขินคนแล้วเนาะ
แล้วได้ทำไมแม่นแต่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึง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 เห็นอย่างที่เขาคุยกันในกลุ่มอะ ที่ที่มึงถามเมื่อคืนอะที่เขาคุยกันในกลุ่มอะไอ้เหี้ยแม่ง กู กูกินข้าวไม่ได้วันหนึ่งเลยกูพูดเลย มันแบบไอ้เหี้ย แตกในอ่ะยก กูไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคือแบบ คือสุดๆอ่ะ คือ คือเวลี่เปิดโลกอ่ะกูพูดเลยกูไปดู เออแม่งแบบ
แยกเป็นเลย
คือ คือมันก็เป็นเรื่องสิบแปดบวกอะแต่ว่ามันแบบเหี้ยอะไรว่า
It's as cold as I've crept in here.
มันมันแบบ อ่า ไม่รู้ว่าที่กูอนาถสุดคือ สมมติใช่ไหม ผู้หญิง เทลดิเทลดิเทลดิกูกูร้องเทลอยู่เนี่ย
หมดแล้วนะ
ได้เทลกูถอยได้เทลกูถอยได้เทลกูถอย เดี๋ยวกูแตก
เยอะมาก
แตกละแตกละไอ้เหี้ยกูแตกละ ไอ้เหี้ยสมมติ ยังไงวะ สมมติใช้ไซส์ผู้ชายมันแค่หนึ่งอะแต่ผู้หญิงมันเอาเอาอะไร ที่ที่มันเป็นแบบที่มันยืดหยุ่นได้อะใส่เข้าไปในตูดอะ สี่เท่าอะของผู้ชาย แล้วตูดแบบเป็นกวงเลยเหี้ยโอ้โห อันนี้กลัวหนาสุดละ
และ มัน
แล้วแล้วที่เขายกให้เป็นเดเดเวนี่คือแบบ ที่ผู้ชายที่มันเป็นเกย์มันนั่งทับแก้วแล้วแก้วแตกใส่ตูดมันเขาเลยเรียกว่าแตกใน แบบแตกแตกแบบแตกใส่ตูดเลยแตกเข้าไปในตูดอะแล้วมันดึงออกเนี่ย
โหเยอะว่ะ
เนี่ยแม่งพูดแล้วแม่ง อยากอ้วกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นดิเล่นดิหนึ่งห้าหนึ่งหกก็ตายแล้ว
ที่ผมหมดไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปั๊มเงินก่อน
ห้า
สวยอยู่นะ เลิกกลางนะ
สมองมันไม่ค่อยตรงกับใจ บางคืนก็เผลอไปกดไลค์คู่ไม่รู้พี่ทำผิดทำไม yeah ไปเป็นอะไรที่ทุกครั้งก็บอกว่าน่า
คุณพันเลยอะ
เหมือนใคร yeah that's why they mad about me ใครพูดให้ฟังเมื่อไร
<laughs> คุณพันเลยอะดิว
ว่าแม่งนั้นเล่าผิดสมมุติที่ดังแทบตายไม่เซอร์ไพรส์
ไม่รู้อะขุนพันก็ขุนพันก็ไม่ได้ว่า น่ะน่ะโดนสตาร์น่ะโอ้โหเพื่อนไม่ไม่เชื่อใจอิวเลยอะรู้ว่าโซโล่คิวโชว์แล้วเนี่ย โอ้โหนี่ไงจังหวะที่สองจังหวะสองแล้วเนี่ย ที่ที่สอง ได้ อ่ะเดี๋ยวรอ ตีไปสัตว์ตีไปสัตว์ตีไปสัตว์อ่ะอ่ะอ่ะตีพวกเก่งนะเหรอสัตว์ตะกี้มึงฆ่าใครนะ อ่ะ กระโดดกันมาดิกระโดดกันมาดิกระโดดกันมาดิ เนี่ยกูฆ่ามันแล้วเอาสาใจกูไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้ฆ่ากู
It's as cold as I
ไม่ใช่ไงคือดาวเมียกูมันจะลดสองดาวแล้วถือว่า ไม่ไม่เมียเมียกูเมียน้อยเมียหลวงของเรากันหน่อย น้อยจะเป็นหลวง
This
ไม่ทันหรอกกูว่ารอ อืม อืม
Your team has destroyed a tower.
อืม ต้องโซนก่อนนะมึงมึงโซนหลังก็พอละเนี่ยเนี่ยแทงแทงกูเลยเนี่ยแทงเลยเนี่ย ได้นะตายฟรีเนี่ยจังหวะเขาเฮียเฮียเฮียอะไรนะเฮียเฮียอะไรวะ ไม่รู้อะเมาแล้ว เมาแล้วเมาแล้วนั่นเมาแล้ว ดูดูเทลนะสังสังเกตเทลดีกว่าเทลดีกว่าเอา
An enemy has been defeated. Have been defeated.
มันมันทำอะไรวะเนี่ยหึเห็นเห็นแล้วมันทำอะไรวะเนี่ยนะ ดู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 สเต็ปดูดูสเต็ป มีที่ไหนมีที่ไหนแครี่อย่างเงี้ยเพื่อนถามหน่อย มีที่ไหนเออ มันมีที่นี้ที่เดียว เอาก็
ฉันก็อยากเจออยู่ อย่าให้ต้องคอยระแวง Your team has destroyed a tower.
มึงดูมึงดูเมียรักกูทั้งทั้งสองคนตายหมดแล้วเนี่ย ตีตีป้อมอย่างเดียวหรือว่าอะไรดีตีป้อมอย่างเดียวอันนั้นไงตีป้อมไม่ได้แล้วนั่นไงเดี๋ยวมามึงก็แข็งมึงก็เหี้ยอะไรสักหน่อย
ภาวนา
อ๋อกูถอยแล้วไอ้เหี้ยคิวเกิด
และคุณและมึงเท่านั้น
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
และมึงและเธอและคุณก็รู้ทำไมไม่อยู่
อ่ะอ่ะกูเล่นกูเล่นแล้วกันกูเล่นแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เล่นแล้วกันเล่นแล้วกันอ่ะ
ความรักที่มีไม่พอแต่เงินให้อีกสินะ
อ่ะอ่ะ
ฉันไม่
บินมาดิบินมาดิบินมาดิสตาร์มึงบินมามึงบินมา
ไม่ได้อยากให้ต้อง
อ่ะน่ะโดนแล้วน่ะโดนแล้วน่ะโดนแล้วน่ะ
อย่าให้
ไอ้เหี้ยตันร้อยเปอร์เซ็นต์กูบอกแล้ว
เขามาทำคะแนนอย่าปล่อยให้ใครมาแทนตอนที่แฟนไม่อยู่ Baby ฉันไม่มีเวลามีแต่รอคงไม่อยากให้ต้องรอนานฉันก็อยากเจอ
เนี่ย รักของพี่
อย่าให้ต้องคอยระแวง
ชนะแล้วเนี่ยเห็นไหม
แน่จะดูไม่แฟน Victory! พยายามแยกฉันจะทำ
แน่แน่เครื่องร้อนเฉยๆก็มาว่ะเมียกู
จากนนทบุรีไปจนถึงเวียงจันทน์ช่วยบอกกันทีว่าจะรอเพียงฉัน บางครั้งทำตัวไม่ดีบางทีก็ปากหมาขอโทษที่พูดแรงๆเจออะไรนักหนาที่ฉันนั้นดูไม่แมนเพราะโตมากับผู้หญิงบางครั้งก็พูด
รู้ว่า อัดคลิปเลย